ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ต่อร่างพระราชบัญญัติการแก้ไข เรื่องของการกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาในมาตรา สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ โดยสรุปมันก็คือการถกกันระหว่างว่าในเรื่องของกองทุนกู้ยืมการศึกษาเนี่ย เราจะคิดดอกเบี้ย กับผู้กู้ยืม แล้วก็ในเรื่องของรายได้อื่นของกองทุนเนี่ยจากผู้กู้ยืมหรือไม่ แล้วคิดเท่าไหร่ นะครับ ในเบื้องต้นก่อนเลยผมชื่นชมกรรมาธิการนะครับ ในร่างที่ออกมาจากสภาแล้วส่งเข้ากรรมาธิการเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเลข สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพดานอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ท่านไปพิจารณากันด้วยเสียงข้างมากปรับแก้ออกมาเนี่ยอยู่ที่สลึงเดียวคือจุดสองห้า นะครับมันเป็นการปรับแก้ที่ดีนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้กู้จำนวนมากไม่ต่ำกว่าหกล้านราย ซึ่งอยู่ในระบบของกยศนะครับอันนี้เป็นการชื่นชมก่อนนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับจุดยืนของพวกเราเนี่ยนะครับผมต้องเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการว่า ในส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีนโยบายซึ่งเรียกว่ากรอหรือกองทุนเพื่อการกู้ยืมเรียนเพื่อการศึกษาซึ่งผูกกับรายได้ในอนาคตกรอครับกรอเนี่ยหลักคิดก็คือ การที่เราจะพัฒนาปฏิรูปกองทุนกยศเนี่ยเพื่อให้ ได้รองรับกับอนาคตแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเข้ามากู้ยืมเรียนโดยที่มาเริ่มจ่ายเงินคืนจริงๆเนี่ยเมื่อเขามีงานทำแล้วก็จะจัดเก็บ เงินคืนกู้เนี่ยเงินกู้คืนเนี่ยผ่านทางระบบภาษีเช่นระบบภาษีจากกรมสรรพสามิตเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นนโยบายเราซึ่งในส่วนของตัวดอกเบี้ยเนี่ยเราก็บอกว่าไม่มีดอกเบี้ยนะครับในเรื่องของคนค้ำเราก็ไม่มีคนค้ำ วันนี้เป็นก้าวก้าวเดินที่ยิ่งใหญ่นะครับต้องขอบคุณกรรมาธิการแล้วก็สภาแห่งนี้เราเนี่ยเดินเข้าใกล้จุดที่เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้เคยนำเสนอไว้เราเชื่อว่านี่คือประโยชน์และพวกเราเห็นตรงกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อท่านนำเสนอมาต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เนี่ยมันมีตัวเลือกหลายตัวครับไม่ใช่ว่าของท่านไม่ดีนะครับแต่มันมีตัวเลือกซึ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการปรับแก้ในเรื่องของมีการสงวนคำแปรยติเพื่อที่จะให้ปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดลงไปอีกเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเองในฐานะที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเราก็ได้ประชุมร่วมกันมากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เรามีมติตรงกันครับว่าเราเห็นว่าเมื่อมันมีตัวเลือกที่ดีกว่านะครับเราจะเดินหน้าสู่การลงมติเพื่อให้ ปรับแก้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะนี่จะเป็นประโยชน์ที่มากขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ มันจะเป็นการปลดล็อกชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่เข้าสู่ระบบการศึกษาจำนวนมากครับที่เขาจะได้ปลดภาระในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จะเอาเงินตัวนี้เนี่ยแน่นอนหนึ่งไปดำรงชีวิตประจำวันสองจะสร้างศักยภาพในการเอ่อเข้าสู่กระบวนการเป็นเป็นสร้างผลิตผลให้กับประเทศ และที่สำคัญที่สุดเงินซึ่งสามารถ ลดในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมาใช้จ่ายหมุนเวียนเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจที่มันกำลังซบเซาเนี่ยฟื้นตัวได้อันนี้มันเป็นกลไกทางเศรษฐศาสตร์ซึ่งพรรคเพื่อไทยเรามีความเชื่อมั่นนะครับว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปกระตุ้นให้ เศรษฐกิจและสังคมโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในทุกๆทาง แน่นอนว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนซึ่งเข้าสู่ระบบการกู้ยืมเนี่ยเขาได้ประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างความมั่นใจว่าในตัวของกองทุนเองเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็มีความมีเสถียรภาพมีความมั่นคงพอที่จะก้าวเดินไปได้ซึ่ง ในส่วนนี้ผมเชื่อว่างานในส่วนของกรรมาธิการท่านเนี่ยที่ได้รับภาระจากสภาผู้แทนราษฎรไปเนี่ยท่านมีหน้าที่มาตอบกับพวกเราครับคำถามที่ผมจะถามไปยังท่านว่า วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านพิจารณาว่าจะปรับลดเป็นจุดสองห้าก็ตามหรือหากการลงมติในสภาแห่งนี้ปรับลดดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ ผลกระทบที่เกิดกับกองทุนเนี่ยมันจะเป็นเช่นไร นะครับสถานะของกองทุนแน่นอนว่าท่านมีตัวเลขซึ่งมี กำไรมาทุกปีตัวเลขทางบัญชีเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและผลกระทบหากเรามีการปรับแก้กฎหมายตามนี้เนี่ย นะครับผลกระทบในเรื่องของตัวเลขทางบัญชีสถานะของกองทุน จะเป็นอย่างไรและจะเพียงพอรองรับ กับ คนที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาในอนาคต หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเรามีความจำเป็นในฐานะที่เป็นสมาชิกเนี่ยที่จะต้องสร้างความมั่นใจในเรื่องของกองทุนนี้ว่ามันจะสามารถเดินต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง ผมต้องเรียนต่อท่านประธานนะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าผู้เข้าสู่กองทุนเป็นเยาวชนหรือเป็นเด็กอะไรเพราะวันนี้ อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราเดินหน้าสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต คนที่เข้าสู่ระบบกองทุนกยศเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นผู้ที่อยู่ในวัยเรียนวัยมหาวิทยาลัยอีกต่อไปใครก็ได้เพราะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงจะสามารถสร้างให้สังคมเนี่ยเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นผมมีคำถามที่ฝากไปยังกรรมาธิการ นะครับในส่วนของการลงมตินั้นก็อย่างที่ได้เรียนให้ได้ให้ได้ทราบในเบื้องต้น มันสอดคล้องกับนโยบายซึ่งเรามีนะครับผมจึง ต้องเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการว่าพวกผมเห็นชอบกับเสียงข้างน้อยครับคือจะลงมติ ปรับลดดอกเบี้ยของในส่วนของกยศให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอบพระคุณครับ